สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับผมกับ วัยรุ่นเมกานัวเนียออฟโรดครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปของผู้พันช้างแร็กเก้กับ Jeep คู่ใจนะครับผม ก็ไปลองรับชมดูครับว่าลีลาการขับขี่จะเป็นยังไงครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ
ผู้พันครับผู้พัน ผู้การครับผู้การผู้การหรือผู้พันก็ไม่รู้เนี่ยผู้การนะครับ มาแล้วครับ Jeep ครับ มือเดียวไม่ได้ ไปนั่งยองแต่ขับมือเดียวนะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว ป่ะ ละยางครับ แล้ว เร่งหนักครับผู้พัน สวย คลิปผู้พันครับคลิปผู้พันครับ โอ้โหนี่คลิปดีมากแหมจะได้ค่อยเบิร์ดมือกับนายไม่กดปิดวิดีโอไปแป๊บหนึ่งแม่งไอตอนปันๆจู่ๆกันอ่ะ โอ้ยลบผู้พันก่อนดีกว่าโอ้ย ได้ดูจะเสียวแท้ โอ้ โอ้ยโอ้ย วู้ฮู้
เอาหินออก
แก่ไง วู้ฮู้
แล้วพวกเอาหินออกตรงนั้นด้วยนะ
ลุงฮอกเมื่อกี้ก็เหยียบตีนนะออกนะเมื่อกี้ได้ เบียด วู้ฮู้
เอาหินออกได้ผลเอาหินออกได้ผล
ผู้พันเทคสองครับ อ้าว
ไม่ท้ายมันจะปัดออกนี่
วินไม้ผู้พัน
ดีกว่ามั้ง
ผู้พันไม่ยอมเว้ย รอจับฟังเดียวแล้ว เต็ดไม่จับนะเต็ด โอ้ยเอียงเว้ยจะตกเหวแล้ว ผู้พันวินไม้
นี่ถ้าจะแข่งข้างขึ้นได้นี่เทพเลยนะ
ผู้พัน โอ้วินดีฟามัน
มันจะลายมันจะเสียลงไปนั่นนะ
เฮ้ย พี่ฮอกไลน์มันจะเสียนะ มันจะตกเปล่า โอ้สวย ใจแกถึงเว้ย
ตั้งหลักไปตั้งหลักไป ตั้งหลักไป
ผู้พันใจแกถึงว่ะ ผู้พันใจถึงจริงๆครับผม
เสียรถไถอะ
ผู้พันโคตรใจถึงเลยครับเทคไม่หยุด
คลิปนี้ต้องล้านวิวนะ
โอ้
ผู้พันทำให้นะ
มา ไป ไป ไป
ข้างหลังไหลลงไปเนี่ย
ผู้พันไม่วิ่งจริงอ่ะ พี่ต๋อมผู้พันไม่ใช่วิ่งเลยอ่ะจะดันไม่ได้อ่ะ
กระบอกหลัง
พี่ต๋อมบอกให้ผู้พันก็ยอมมันก็ได้
ไป ไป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 
เอาพี่เทิดหินโยนลูกนึงขึ้นแล้วนะ
เอาหินออกได้ผล
หน้าไม่จับ
หน้าไม่จับนะครับ
โอ้ยับยับเพราะว่าต้องดึงวิทย์นั่นแหละ
เอาหินลูกเดียวหินก้อนเดียว หินก้อนเดียวขึ้นแล้ว
ในที่สุดผู้พันก็ต้องยอมครับผมต้องวินครับผม แกเฮ้าเหลือเกินครับผมแกเฮ้าจริงๆนะครับ <laughs> แกเฮ้าเหลือเกินนะครับ
ไปไกลหนึ่งได้ต้องยกให้นะ
<laughs>
ไปกับบกหนึ่งได้เลยเนี่ยโอ้โห
แกเฮ้าเหลือเกินครับผม <laughs> วู้ฮู้วู้ฮู้ ว้าว แกเฮ้าจริงๆครับ แม่พี่ต๋อมผู้พันแกเฮ้าดีเหลือเกินครับผม
รอบินครับ
ผู้พันนะครับผม
จ้าเอ๋
ความโหดเลเวล10ครับผู้พันความโหดเลเวล10พี่ ผู้พันพี่ต๋อมบอกว่าวอค้างหรือเปล่า ความโหดเลเวล10
ไอ้จ้าไปเลยหนูขึ้นเลยขึ้นเลย
เฮ้ยเอ้าแล้วรถอยู่ไหน
ขึ้นเลยขึ้นเลยโถ่
เอ้ยแล้วลงมาแล้วใครอยู่ในรถครับ ผู้พันเล่นอะไรครับเนี่ยแล้วใครอยู่ในรถครับโอ้เอาอีกแล้ว
ไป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 
ทิพหายแล้วไม่มีใครอยู่ในรถแล้วใครจะ เอาอีกแล้วพี่ต๋อมลงมาบนรถอีกแล้วมาปั่นพวงมาลัย
เดิน
โอ้ ผู้พันครับผู้พันครับ ผู้พันกางเกงหลากสีครับผม มาแล้วครับผู้พันมาแล้วครับเลเก้เลเก้ครับผู้พันเลเก้ครับผม
สายเลเกสกา เดี๋ยวแกกระโดดลงรถอย่างมื้อน่ะ
เมื่อกี้ลงมาควงพวงมาลัยเฉยผมจะกรี๊ดเอาอยู่ครับผมมาแล้วครับผู้พันครับผู้พันเลเก้ครับผู้พันเลเก้
โอ้โหนิ่มจัด
มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยผู้พันเอาเว้ยผู้พันไม่วินหรือเปล่า รอดูผู้พันวินหรือเปล่าครับ
เฮ้ยแพ้ปีกนกนะ
ผู้พันแกยอมไม่ได้ไม่งั้นแกแพ้ปีกนก โอ้ โอ้ อ้ายไม่งั้นแพ้ปีกนกดิ เอาดิ โอ้มาผู้พันมา
เอ้ยยอมไม่ได้หรอกนะ
ผู้พันมาผู้พันมา ผู้พันมา
ไปไปไป
ผู้พันมา มาครับ